สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1062 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ Terraform Lab นะฮะก็ได้มีการแจ้งเตือนนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ยื่นนะคำขอนะฮะเยียวยาค่าเสียหายอันเกิดจากนะลูน่าร่มเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะซึ่งจะ deadline ในการยื่นคำขอในคดีล้มละลายเนี่ยในวันที่ 16 นะพฤษภาคมนี้นะใครเข้าหลักเกณฑ์ก็ไปยื่นนะฮะแต่สำหรับชุมชนของเราเองก็อาจจะถือเล็กๆน้อยๆนะสำหรับตัวผมเองแค่ ลูน่า2เหรียญนะฮะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายก็ช่างมันเถอะนะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะตอนนี้ก็มีข่าวว่าจีนเองนะฮะก็เริ่มออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อกู้ยืมเงินนะอัดฉีดเพิ่มเติมนะฮะอีกอันหนึ่งก็เป็นกรณีที่วันก่อนนะถ้าใครจำได้นะผมเอากราฟนะการปริ้นเงินของอินเดียนะฮะที่มากมายมหาศาลเนี่ยมาให้ดูเป็นเสาโทรเลขนะปรากฏว่าเป็นการคีย์ระบบผิดจริงๆนะฮะเพราะวันนี้นะทางอินเดียแก้ไขระบบแล้วนะให้กลับมาคืนเหมือนเดิมนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปริ้นเงินของอินเดียเนี่ยต้องลบออกนะฮะแต่ถ้าเกิดการปริ้นเงินนะภาพรวมเนี่ยยังถือว่าเป็นการปริ้นเงินที่เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะอีกอันนึงฮะก็เป็นกรณีดวงของ Terraform Lab นะผมบอกว่าดวงของ Terraform Lab Luna CUSDC เนี่ยใช้ดวงของบริษัทใช่ไหมฮะแล้วหลังวันที่ 19 พฤษภาคมไปแล้วนะจะได้เกณฑ์เสานะต้องพุธนะเขาเรียกว่าคู่สมพลนะคู่แห่งชัยชนะถามว่ามีกรณีนะพระเสาร์ต้องพุธเนี่ยแล้วถูกวันที่ 1ไหมมีฮะผมก็ไปค้นหามาให้นะฮะอันนี้เป็นดวงเก่านะที่มีคนถูกวันที่ 1 12 ล้านนะแล้วเขาก็รีวิวนะฮะการไปขึ้นเงินรางวัลที่1นะฮะซึ่งผมก็ได้วันเกิดเขามานะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้กรณีเสาทับพุธหรือเสาต้องพุธเนี่ยก็ทำให้มีโชคใหญ่เช่นกันนะนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งฮะรัฐนะฮะ ARIZONA ได้ผ่านกฎหมายให้บิตคอยเป็นเงินทุนสำรองคริปโตเป็นเงินทุนสำรองแล้วนะมีอยู่2ร่างด้วยกันนะตอนนี้จะส่งไปให้ผู้ว่าการรัฐลงนามถือว่าเป็นรัฐแรกฮะของอเมริกาที่กฎหมายผ่านนะถามว่า ARIZONA เนี่ยนะฮะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องบอกเลยนะฮะว่า ARIZONA เนี่ยมี GDP เท่ากับUAE ประเทศหนึ่งเลยนะต้องบอกเลยนะฮะคือ GDP ของรัฐ ARIZONA เนี่ยนะฮะ มี GDP เท่ากับประเทศ UAE 1 ประเทศฮะหรือประเทศอิสราเอล1ประเทศฮะฉะนั้น1รัฐนี่โอ้ถือว่ายิ่งใหญ่เหมือนประเทศประเทศหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เงินนะของรัฐบาลเนี่ยมาเป็นนั่งร้านต่อไปราคาบิตคอยน์มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามาดูทางเทคนิคหลายคนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสายเทคนิคเริ่มนะรวนแล้วนะไม่รู้จะคำนวณยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเช้านะลงเดี๋ยวบ่ายขึ้นนะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเพราะว่า ภาษีทรัมป์เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะฮะก็ต้องดูตาม pattern นะซึ่งตัว Mac เองเนี่ยก็ยังถือว่า pattern ภาพใหญ่เนี่ยยังถูกต้องแม่นยำอยู่ซึ่งตัว Mac เองเนี่ยก็มองว่า Bitcoin นะฮะใกล้ถึงจุดสูงสุดนะเขาเรียกว่าช่วงเวลาจุดสูงสุดเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณเดือนกรกฎาคมมิถุนาของปีนี้นะฮะจุดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ประมาณ130,000 ถึง 200,000 นะอยู่แนวนี้ประมาณ500วัน นะ500วันนะนับตั้งแต่เส้นสีปะปะเนี่ยนะฮะ ก็คือจริงๆอ่ะ1,000 วัน 1,000 วันนับตั้งแต่วันที่ลงต่ำสุดนะฮะจุดต่ำสุดเนี่ยนับไป 1,000 วันนะแต่อย่างที่บอกฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดระดับรัฐเนี่ยนะฮะมาเป็นนั่งร้านให้กับ Bitcoin เนี่ยไอตัว cycle เนี่ยอาจจะเปลี่ยนนะก็ต้องดูนะฮะหลังจากนี้ว่า cycle จะเปลี่ยนหรือไม่เพราะว่าตัวคุณกียองจูเองก็บอกว่าตอนนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยทุกคนทายว่าลงใช่ไหมคิดว่าลงแล้วไปไปมามามันกลับ rebound ขึ้นมานะแล้วก็ดูแล้วมันจะขึ้นนะเพราะว่าทรัมป์ก็เริ่มจะผ่อนคลายมาตรการนะฮะที่เป็นภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้นนะจริงๆเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องการเมืองฮะมันต้องแก้ด้วยการเมืองมันไม่ได้เป็นเรื่องการเงินนะแต่ทรัมป์เนี่ยจะใช้การเมืองเนี่ยเข้าไปยุ่งกับค่าเงินนะฮะก็ต้องดูหลังจากนี้ อีกประเด็นหนึ่งฮะตัว BlackRock นะหลังจากที่ ทำรับตำแหน่งนะถ้าเกิดเราไล่ดูนะฮะหลังทรัมป์นะฮะรับตำแหน่งแล้วเนี่ยนะฮะตัว BlackRock เองหรือลูกค้าของ BlackRock เนี่ยมีการขายบิตคอยอยู่บ้างแต่เป็นการขายแบบเล็กๆฮะถ้าเกิดคุณดูนะมันเป็นการขาย เอาเป็นพิธีอ่ะนะฮะเพราะว่าถ้าขายจริงๆเนี่ยมันต้องลงมาอยู่ข้างล่างเลยนะถ้าเกิดลูกค้า BlackRock นะฮะเทขายทั้งหมดบิตคอยมันต้องลงมาอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นศูนย์นะฮะแต่ถ้าเกิดเราดูกราฟเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภาพใหญ่เนี่ยนะฮะลูกค้าของ BlackRock เองเนี่ยยังมีการซื้ออยู่ไปเรื่อยๆนะฮะแม้ว่าหลังรับตำแหน่งเนี่ยจะมีการขายอยู่บ้างเป็นบางส่วนนะเป็นท้องช้างเล็กๆที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะการซื้อ Bitcoin ของ BlackRock นะเพิ่มขึ้นนะฮะตอนนี้แหงนขึ้นมานะเท่ากับในช่วง ที่ทำก่อนทำรับตำแหน่งนะถือว่าเป็น โมเมนตัมที่ดี อีกประเด็นหนึ่งฮะครั้งก่อนเนี่ยผมให้ดูกราฟนะการปริ้นเงินนะของอินเดียนะมันเป็นเสาโทรเลขเลยนะและไอ้เว็บนี้เนี่ยกลายเป็นแบบราบเรียบไปเลยปรากฏว่ามันเป็นการคีย์นะผิดจริงๆฮะเพราะว่าเงินที่มีการปริ้นจริงๆมันแค่65 trillion เท่านั้น เน้นคำว่า65 trillion ครั้งก่อนเนี่ยมัน653 trillion นะคือจุดทศนิยมมันผิดนะตอนนี้เนี่ยในทางระบบเขาแก้กลับคืนมาแล้วนะก็แปลว่าเขาเรียกว่าเป็นการปริ้นทิปนะฮะจริงๆไม่ได้ปริ้นทิปหรอกนะเขาไม่ได้เขาปริ้นอยู่เหมือนกันแหละนะฮะนับตั้งแต่ปี 2017 มาเนี่ยอินเดียก็ปริ้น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 มาจนถึงปัจจุบันนะก็คือหนี้นะฮะแล้วก็กู้หนี้ไปปิดหนี้กู้หนี้ไปปิดหนี้พร้อมดอกวนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนอเมริกานะ ทรัมป์เนี่ยอาจจะมาเป็นตัวเร่งทำให้การปริ้นหนี้เนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นมากๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของกรณีอินเดียนะฮะผมก็คิดอยู่ในใจแล้วนะฮะมันแปลกๆนะแต่ถ้าเกิดปริ้นกันถึง600นะ635 trillion จริงเนี่ยนะฮะผมว่าตลาดคริปโตคงจะพลุแตกอ่ะเพราะว่าอินเดียเองเนี่ยเขาไม่ได้แบนคริปโตแต่เขาเก็บภาษีรายได้จากคริปโตเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต่างจากจีนจีนปริ้นนะเงินแต่เขามาอุ้มเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปที่ทองหมดเลยนะเราจะเห็นทองมันขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่านะ ตัวจีนเองยังแบนคริปโตอยู่แต่อินเดียไม่ได้แบนนะกระดานยังซื้อขายกันปกติแต่ประเด็นปัญหาก็อาจจะเสียภาษีแต่ถ้าเกิดมันปริ้นถึงขนาด600กว่าล้านนะล้านดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะแต่อันนี้ก็เป็นกราฟผิดพลาดนะฮะซึ่งนะฮะนักวิเคราะห์เองก็บอกว่าตอนนี้ลบนะ ส่วนของอินเดียออกไปก็คือแท่งเบลเลอร์ตรงนี้ออกแล้วกราฟตรงนี้ย่อกลับคืนมาก็จะเป็นทรงเดิม หมายความว่าถ้าเกิดนะฮะใช้กราฟนะการปริ้นเงินก็คือ supply ของเงินเดิมนะ แถบสีเหลืองเนี่ยก็ยังมุ่งไปสู่นะฮะบิตคอยราคานะ 190,000 นะ 190,000 ดอลลาร์นะก็จะจบลงอยู่ในเดือนกรกฎาพอดีนะ มิถุนากรกฎานะสิงหาอยู่ในโซนของเดือนสิงหา คือก่อนสิงหา ถ้าเกิดปริมาณการปริ้นเงินมันย่อลงแสดงว่าเราควรจะเริ่มถอยบ้างแล้วนะแต่ถ้าเกิดปริมาณการปริ้นเงินเนี่ยมันยังขึ้นไปเรื่อยๆฮะมันยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่ายังไปต่อนะคือกราฟของแม็กเนี่ยอาจจะผิดนะฮะก็คือมันขึ้นจุดสูงสุดก็จริงมันอาจจะไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าตัวโมเมนตัมในการปริ้นเงินเนี่ยนะฮะมันยังไปต่อนะเราก็ต้องมาดูทิศทางฮะถ้าเมื่อไหร่นะฮะตัวการปริ้นเงินเนี่ยมันย่อลงแล้วดัชนีดอลลาร์มันเพิ่มขึ้นเราก็เริ่มหาจุดสูงสุดแล้วเราก็ถอยนะถอยมาเป็นเงินแล้วรอดูนะเผื่อจะได้ของถูกอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นการวางแผนนะให้ดูหนึ่งฮะ ปริมาณการปริ้นเงินมันเริ่มย่อหรือยังนะมันย่อในช่วงแบบนี้นะคล้ายๆแบบนี้ถ้าคล้ายๆแบบนี้เราก็ควรผ่องถ่ายทรัพย์สินบางตัวออกนะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณซื้อถูกมาเนิ่นนานเกินกาลแล้วก็ไม่ต้องขายก็ปล่อยมันหรืออาจจะซื้อเพิ่มนะแต่บางคนเนี่ยถือเหรียญอยู่ก็อาจจะ take profit เสียนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงกระทิงนะการทำกำไรถือว่าไม่ผิดนะฮะปัญหาก็คือว่าเราก็ต้องหาจุดออกนะพยายามดูดัชนีค่าเงินดอลลาร์ว่ามันผงกหัวขึ้นหรือยังถ้ามันผงกหัวขึ้นเนี่ยแสดงว่า3เดือนหลังผงกหัวขึ้นเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นทำจุดสูงสุดหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ต้องผ่องถ่ายแล้วนะนี่ก็เป็นการวางแผนเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งฮะผมก็เอาดวงของคนถูกวันที่1มาให้ดูเมื่อวานก่อนนี้ใช่ไหมฮะ ในส่วนของดวง Terraform Lab นะฮะ ดวง Terraform Lab เนี่ยเขาจะได้เกณฑ์พระเสาร์ทับพุธนะก็คือพระเสาร์เนี่ยนะฮะทับพุธตรงนี้นะซึ่งพระเสาร์เขาเนี่ยนะฮะถามว่าได้ตำแหน่งใหญ่ไหมเขาได้ตำแหน่งเป็นประในนวางฮะแต่การทับพุธของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันปกติพระเสาร์ทับพุธเนี่ยเขาเรียกคู่สมพลนะจะมีโชคเพิ่มพูนนะจากชัยชนะก็คือการต่อสู้นะจนประสบชัยชนะซึ่งดวงของเขาเนี่ยจะมีในช่วงวันที่19พฤษภาคม68ถึง22สิงหา68นะอันนี้คือช่วงระยะเวลาอันใกล้ๆนะแสดงว่าอาจจะมีการผงกหัวขึ้นของ Luna C ในช่วงนี้หมายความว่าราคา Luna C อาจจะดิดขึ้นมานะอยู่แนวประมาณ2สตังค์ก็ได้ในช่วงนี้นะฮะซึ่งประกอบกับตัว Bitcoin เองก็อยู่ในช่วงเดียวกันนะถ้าเกิดเราไปดูนะฮะไอ้โมเมนตัมนะ ที่เกี่ยวข้องกับ Market นะมันจะจบเดือนสิงหาพอดีเห็นไหม ที่ 19,000 ที่ 190,000 ใช่ไหมที่ 190,000 ไอ้ช่วงเดือนนะ22สิงหาตรงนี้มันก็จบวันที่พอดีเนาะมันก็ดูสอดคล้องกันอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเกณฑ์กรณีที่พระเสาร์เนี่ยทับพุธอันนี้เป็นดวงของคนถูกวันที่1นะเขาถูกวันที่1 12 ล้านฮะแล้วเขาก็รีวิวนะในการที่เขาไปขึ้นเงินนะเผอิญว่านะฮะได้วันเดือนปีเกิดเข้ามาเราก็มาคำนวณนะว่าการถูกวันที่1ของเขาเนี่ยได้กี่เกณฑ์สมดูแล้วนะเขาได้ทั้งหมดเนี่ย6เกณฑ์6เกณฑ์ตามคัมภีร์โลกธาตุเลยนะคือดาวพฤหัสทับอาทิตย์1คู่ใช่ไหม ดาวพฤหัสทับพุธนะดาวพฤหัสทับพุธเนี่ยเกิดขึ้นในดวงXRP นะเมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะฮะกรณีดาวพฤหัสทับอาทิตย์ดาวพฤหัสทับพุธจันทร์ทับพุธนะแล้วก็พระจันทร์ทับอาทิตย์จริงๆจันทร์ทับอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยนับหรอกส่วนใหญ่มันต้องเป็นอาทิตย์เล็งจันทร์นะฮะแล้วก็เสาร์ต้องพุธนะพระเสาร์ตรงนี้นะฮะมาทับดาวพุธตรงนี้แล้วก็พระเสาร์ทับอังคารอันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์โชคได้มาแล้วเสียไปเราก็ไม่ได้ตามเขาว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเงิน12ล้านเขาเนี่ย เป็นศูนย์หรือยังนะเพราะว่าเสาร์ทับพุธแล้วมันมาทับศุกร์ต่อนะในช่วงโควิด คือเขาถูกก่อนโควิดนะพอหลังโควิดเนี่ยเสาร์ทับศุกร์นี่เขาอาจจะ ได้เงินรางวัลที่1แล้วนะไปเปิดร้านหมูกระทะนะแล้วไปเจอโควิดก็คือไอ้ที่ไปซื้อแฟรนไชส์มาก็เลยเจ๊งอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เดานะข้อมูลอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะคือหมายความว่าเขาถูกวันที่1นะ แต่ด้วยความว่าหลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์ไปทับศุกร์คือคู่ล้ม ถ้าเกิดเขารู้ดวงอย่างนี้นะเขาก็จะถอยว่าถูกแล้วก็เก็บเงินไว้ก่อนนะจนกว่าราหูทับเสาเขาควรที่จะลงทุนอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าดูดวงเพื่อรู้จังหวะว่าช่วงไหนควรลงทุนช่วงไหนควรถอยช่วงไหนควรนิ่งเห็นไหมช่วงไหนควรนั่งทับมือนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีดวงคนถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะฮะไอ้ที่ยกมาเนี่ยดวงเคสรางวัลที่1มีเยอะฮะแต่อันนี้เป็นกรณีเสาทับพุธที่เรามาประกอบกับดวง Terraform Lab นะ อีกเรื่องหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นสายมูนะหลายคนก็บอกว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขามีพิธีกรรมอะไรบ้างในการที่จะแก้ดวงนะเขาเรียกว่าแกล้งตาย แล้วบอกอย่างนี้ฮะเสาร์ทับอาทิตย์ก็ดีราหูทับก็ดีเนี่ย <coughs> ปัจจุบันนะฮะเราก็จะเห็นคนไปนอนโลงศพใช่ไหมฮะแกล้งตายบางคนก็เปลี่ยนชื่อใช่ไหมย้ายบ้านคือหนีเขาเรียกว่าหนีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าทำตุ๊กตาเสียกบาลนะคือทำตุ๊กตาแล้วก็เอาดวงของคนที่ป่วยหรือดวงคนที่ไม่ดีเนี่ยนะฮะเอาไปสิงสู่อยู่ในตุ๊กตานี้แล้วก็หักคอเสียแล้วก็ไปวางไว้ทางสามแพร่งหลอกเจ้ากรรมนายเวรว่านะคนนี้ตายไปแล้วไอ้ตุ๊กตาเสียกบาลเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดนะมันเกิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยฮะ สมัยตอนเด็กๆเนี่ย ก็มีปู่ย่าตาทวดเนี่ยรุ่นทวดนะปู่ทวดย่าทวดเนี่ยเขาเคยทำพิธีตุ๊กตาเสียกบาลให้ผมนะตอนนั้นผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะฮะเขาเป็นโรคไข้เลือดออกนะสมัยก่อนนี่เป็นถึงตายนะเสร็จแล้วเนี่ยนะไอ้เกณฑ์ดวงตอนนั้นนะก็คือเสาร์ทับอาทิตย์แล้วทับศุกร์นะก็คือคู่ตายอะไร คนโบราณเขาก็เลยแก้โดยการทำตุ๊กตาเสียกบาลนะซึ่งผมก็เป็นคนคือถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยนะฮะมันจะเป็น วัฒนธรรมสุโขทัยนะเราจะเห็นเนี่ยเป็นเครื่องเคลือบแบบนี้นะ ไอ้ถิ่นที่มันมีการทำเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ที่นะโบราณคดีเมืองฝางโบราณคดีนครไทยนะจริงๆญาติผมเนี่ยมาจากทางนครไทยนะแต่มาอาศัยอยู่ทางวังทองนะชุมชนโบราณวังทองนะแล้วก็ทางวัดตยมเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันก็เลยเป็นประเพณีโบราณเขาเรียกว่าประเพณีสร้างตุ๊กตาเสียกบาลเนะ ก็คือหักคอเสียนะฮะเราไปตั้งบอกว่าไอ้บ้านเนี่ยมันตายแล้วคือหลอกเจ้ากรรมนายเวรว่าไอเนี่ยตายแล้วจะได้ไปตามมาถึงบ้านอันนี้คือคนโบราณนะคนโบราณเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะเอาเส้นผมบ้างละไปใส่ไว้ในตุ๊กตาแล้วก็ปั้นมาเป็นตุ๊กตา นะฮะหรือเอาดวงชะตาไปใส่นะแล้วก็บอกว่าคนนี้ตายแล้วนะแล้วก็ไปเอาอาหารข้าวผ้าปลายำนะไปวางไว้ทางสามแพร่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยตายแล้วคนนี้ตายแล้วแต่อย่าไปทำเองนะต้องให้คนอื่นทำนะ บอกเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเห็นก็จะไม่เอาโทษอะไรประมาณนี้นี่เป็นความเชื่อของคนโบราณนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องกรรมนะฮะคุณทำกรรมอะไรไว้คุณก็ต้องรับผิดนะฮะไออันนี้มันอาจจะได้เรื่องสุขภาพจิตหมายความว่าทำไปแล้วเนี่ยทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีพลังจิตพลังใจนะฮะแต่ถามว่ามีผลในทางหลักแห่งกรรมไหมไม่ฮะมันมีผลในทางจิตใจคือจิตใจเนี่ยนะถ้าเกิดจิตใจมันเข้มแข็งดีงามเนี่ยมันก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นี่เป็นความเชื่อคนโบราณฮะผมก็เห็นนะพิธีทำตุ๊กตาเสียกบาลเนี่ยหลายคนไม่รู้ก็ไปคิดว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นของเล่น เป็นของเล่นของคนโบราณไม่ใช่ฮะมันเป็นเครื่องเคลือบนะแบบไอ้เคลือบสุโขทัยอ่ะ มันดูสวยนะผมก็เคยเห็นในพิพิธภัณฑ์เขาเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาลนะอ่ะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นตัว trader ฮะตัว trader เนี่ยเขาก็มองนะว่า pattern นะของ Bitcoin นะมันเหมือนกับปี 2016 2017 ก็เป็นช่วงของทรัมป์เหมือนกัน นะการย่อเป็นลักษณะเดียวกันแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นนะแนวการขึ้นเนี่ยโมเมนตัมก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็เป็นมุมมองของเทรดเดอร์กับแม็กเนี่ยจะ มุมมองคล้ายๆกันแต่ผมก็ชอบเทรดเดอร์อย่างหนึ่งนะแกค่อนข้างกาวเรื่อง Doge เนี่ยค่อนข้างเป็นวรรคเป็นเวรเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนกาวเหรียญไหนส่วนใหญ่ก็จะถือเหรียญนั้นแหละนะฮะเขาดูทาง pattern นะครับว่า Doge เนี่ยกำลังจะขึ้น wave ที่3นะ wave 1 wave 2 wave 3นะซึ่ง wave นี้เนี่ยน่าจะมีแนวอยู่ที่ใกล้ๆ1ดอลลาร์สำหรับคนที่รอขาย1ดอลลาร์ก็เตรียมตัวไว้นะฮะ Coinbase เองเปิดตัว Bitcoin Yield นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะอันนี้เป็นกระดานของอเมริกานะส่วนโปรเจกต์นี้นะเขาเริ่มใช้ Stable Coin นะฮะของ Ripple นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี อันนี้ก็เป็น เทรดเดอร์อีกแล้วนะตัว Doge นะเห็นไหมคนเรานี่ถือเหรียญไหนก็กาวเป็นวรรคเป็นเวรจริงๆนะแต่ผมก็เชื่อเขานะฮะเพราะว่าเขาแม่นหลายรอบนะ อีกอันหนึ่งก็เป็นกรณีนะฮะวุฒิสมาชิกวอลเลนนะตอนนี้เนี่ยแกเริ่มจับมือกันแล้วว่าจะตั้งกรรมการสอบจริยธรรมทรัมป์ในกรณีที่ไปโปรโมทเหรียญทรัมป์นะโทเค็นทรัมป์เนี่ยต้องบอกเลยว่าทรัมป์ตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่2ปีฮะแต่ถ้าหลังเลือกตั้งกลางเทอมนะแกไม่เขาเรียกไงกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ดีอย่างที่แกพูดนะ ต้องบอกเลยว่าเลือกตั้งกลางเทอมมาเตรียมตัวแน่นะก็จะถูกเขาเรียกว่ายื่นถอดถอนใน2ปีหลัง ฉะนั้นเนี่ยทำนะฮะ2ปีนี้เขาต้องวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เขาไม่บอกเราหรอกเพราะถ้าบอกก็โดนแบบนี้ คือบอกงี้ ถ้าเกิดคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณบอกว่าคุณจะแจกตังค์เนี่ยนะโดยมันไม่มีเหตุพิเศษเนี่ยก็แปลว่าคุณกำลังจะหาเสียงใช่ไหม กำลังใช้เงินฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องจริยธรรมอีกอ่ะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ในตำแหน่งเนี่ยเขาอาจจะพูดแบบระวังนิดหนึ่งการพูดบางอย่างเนี่ยอาจจะช่วยนะกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่บ้างนะแต่แกจะไม่พูดอะไรให้มีเขาเรียกไงมีแผลในการที่จะถูกเล่นเพราะว่าถ้าเกิด แกไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วแกไม่ได้เป็นสมัยที่3เนี่ยเห็นว่าจะไปแก้รัฐธรรมนูญนะแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดแกไม่ได้เป็นเนี่ยแกอาจจะเผชิญกับการถูกสอบสวนหลังจากนี้ถ้าเกิดรีพับลิกันไม่ได้เป็นประธานาธิบดีต่อนะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าผมก็มองนะว่าทรัมป์เนี่ยไม่โง่นะฮะเพราะว่าเขามีประสบการณ์การเลือกตั้งมารอบหนึ่งแล้วแล้วแกก็พลาดท่าในการไปขึ้นกำแพงภาษีก่อนเลือกตั้งกลางเทอมนะฮะจนตัวเองแพ้แกก็จำฝังใจนะเพราะแกถูกยื่นถอดถอนในช่วงนั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยการก่อนเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยแกต้องหาวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาดีและให้ ผลโพลเนี่ยกลับมาเป็นบวกต้องบอกเลยนะฮะว่าผลโพลเนี่ย บางทีเนี่ยเราไปเชื่อผลโพลตอนนี้เนี่ยนะฮะบางทีมันอาจจะไม่ตรงมันก็เหมือนเราเชื่อผลโพลว่ากามาลาแฮร์ริสจะได้ ผลสุดท้ายกามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็ถูกทำมาพลิกในช่วงโค้งสุดท้ายใช่ไหมฉะนั้นอย่าไปแน่นอนอะไรมากนะอีกอันหนึ่ง Mastercard ฮะเพิ่มการสนับสนุน stablecoin ฮะ ส่วนตัว ARIZONA นะตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะต้องบอกเลยนะฮะตอนนี้รัฐ ARIZONA นะผ่านกฎหมายให้บิตคอยน์เป็นเงินทุนสำรองนะตอนนี้กฎหมายตัวนี้จะถูกส่งไปหาผู้ว่าการรัฐเพื่อลงนามนะฮะถามว่า ARIZONA เนี่ยนะฮะมี GDP นะใหญ่เป็นอันดับที่ 18 ของอเมริกาจาก50 รัฐนะแต่ GDP ของ ARIZONA เนี่ยใหญ่เท่ากับประเทศ UAE ฮะนะประเทศนะสหรัฐ อาหรับเอมิเรตนะเรียกยากเหลือเกินนะเรียก UAE แล้วกันนะฮะก็ถือว่ามี GDP พอๆกันนะรัฐ ARIZONA เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมี GDP อยู่ที่นะฮะ508พันล้านดอลลาร์ซึ่งเท่ากับนะGDP ของ UAE นะ500นะ504พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะ508กับ504พอๆกันนะอยู่ในอันดับใกล้ๆกัน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณพอแอดกินฮะคืองี้ฮะ คุณพอแอดกินเนี่ยนะฮะพอเขารับตำแหน่งเนี่ยเขาให้สัญญาเอาไว้นะอยู่ 3-4 เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกคือลดการดำเนินคดีต่างๆ 2 จัดความสำคัญเรื่องกฎหมาย stablecoin นะ คือผมจะบอกงี้ การที่เขาไปสาบานตนที่ทำเนียบขาวเนี่ยทรัมป์ต้องมอบหมายอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดเราจับ keyword นะทรัมป์พูด stablecoin เดวิดแซ็กส์พูด stablecoin แล้วมนตรีคลัง stablecoin ประธาน SEC stablecoin แสดงว่าเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้หรือการแก้ปัญหาหนี้อเมริกาอยู่ที่กฎหมาย stablecoin point มันอยู่ตรงนั้นนะเพราะเขาจัดลำดับความสำคัญกฎหมาย stablecoin เลยนะลดการดำเนินคดีก็คือคดีอะไรเนี่ยยกเลิกได้ยกเลิกนะ2จัดลำดับความสำคัญกฎหมาย stablecoin ต้องมาก่อนนะต่อมาคือ ไอ้กระดานต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อขายในอเมริกาต้องมาลงทะเบียน อันดับถัดมาเลยคือจำแนกนะประเภทของโทเค็นนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะอันนี้ก็เป็นนโยบายนะ อีกประเด็นหนึ่งก็นักวิเคราะห์ฮะเขาก็พูดถึงทิศทางของ ProShares นะต้องบอกเลยนะฮะ ProShares XRP ETF เนี่ยมันเป็น future นะผมพูดไปเมื่อวานนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ spot spot ยังไม่อนุมัติฮะแต่มันอาจจะมัดไวๆนี้ก็ได้นะ อีกประเด็นหนึ่งฮะตอนนี้กระทรวงการคลังเนี่ยเขากำลังจะกู้เงินนะ514พันล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่าการกู้เงินตรงนี้ผมไปตรวจสอบดูแล้วฮะมันเป็นการกู้เงินเพื่อเอามาใช้จ่ายตามปกติไม่ใช่เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ คือการกู้เงินเนี่ยมีอยู่2แบบนะกู้เงินเพื่อมาใช้จ่ายตามปกติจ่ายหนี้จ่ายสินจ่ายค่าจ้างพนักงานจ่ายเงินเดือนข้าราชการจ่ายนู่นสาธารณูปโภคต่างๆของรัฐนะฮะ อันนี้เป็นการกู้เงินเพื่อใช้3เดือนนะฮะตามปกติของกระทรวงการคลังฮะไม่ใช่เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือไม่ใช่งบเอามาแจกอ่ะ แต่ถ้างบมาแจกเนี่ยน่าจะเป็นงบที่ตัดงบได้นะฮะของอีลอนนะตอนนี้น่าจะ 3,000 ดอลลาร์ต่อหัวแล้วมั้งนะคือเป้าหมายเนี่ยทำจะแจกหัวละ 5,000 นะซึ่งมากกว่าสมัยของไบเดนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอให้การตัดงบตรงนี้เนี่ยนะฮะของ อีลอนเนี่ยนะฮะ มุ่งเป้าไปที่ 5,000 ดอลลาร์ต่อหัวของผู้เสียภาษีนะ คนที่เสียภาษีจะได้ใครไม่เสียภาษีไม่ได้ฮะ อันนี้ก็เป็นดวงคนถูกวันที่1อย่างที่บอกเกณฑ์นะฮะ พระเสาร์ทับพุธนะซึ่งเป็นเกณฑ์เดียวกันนะอันนี้เป็นประกาศของ Terraform Lab ฮะว่าใครที่นะสูญเสียคริปโตในช่วงนั้นก็มาขอค่าเสียหายได้นะ จีนอัดฉีดเม็ดเงินโดยการปล่อยพันธบัตรพิเศษล็อตใหญ่นะฮะ81 พันล้านหยวนกระตุ้นเศรษฐกิจฮะคือตอนนี้เนี่ยมันมีเด็กจบใหม่แล้วเด็กตกงานกันเยอะนะถ้าเกิดคุณไปดูเนื้อหาของข่าวเนี่ยจีนก็คือจีนเนี่ยเขาก็ว่าอเมริกาว่าแกล้งเขาอะรู้อยู่ว่าเขากำลังมีวิกฤตนะแต่ก็ยังนะตั้งกำแพงภาษีทำให้เขาเสียหายอีกนะฮะอเมริกาเขาไม่สนใจอยู่แล้วฮะเขาก็อย่างนั้นแหละนะเราก็ดูกันไป ส่วน Grayscale นะได้มีการไปพบปะนะตัว SEC นะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ไปทวงถามนะฮะว่าเฮ้ยจะอนุมัตินะ ตัว stake นะฮะ stake Ethereum ETF หรือยังนะเพราะว่า ไอตัวการ stake เนี่ยถ้าเกิดเอา Ethereum ไป stake เนี่ยนะฮะมันจะได้เขาเรียกไงผลกำไรจากการ stake เพิ่ม ฉะนั้นเนี่ยนะถ้า SEC อนุมัตินะอันนี้ก็พุ่งอีกอะไอตอนนี้ Ethereum มันร่วงลงไป 50,000 60,000 ใช่ไหมมันอาจจะกลับมาเป็นแสนเหมือนเดิมนะก็ดูกันไปสำหรับตัว Ethereum นะฮะเพราะว่าขนาด Grayscale เนี่ยทวงในที่ประชุมแล้วเนี่ยแสดงให้เห็นว่า อาจจะมาไวๆนี้เพราะ ETF ของ Ethereum อนุมัติเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับเดือนพฤษภานี้อาจจะเป็นเรื่องข่าวดีนะหลายคนก็บอกว่าเดือนพฤษภาเนี่ยอาจจะไม่มีข่าวร้ายนะ ส่วนตัว Floki ฮะก็ไปจับมือนะเพิ่มโปรเจกต์ต่างๆตอนนี้ไปเปิดตัวหุ่นยนต์นะ mini robot M1 นะฮะดันราคา Floki ขึ้นมานะราคา Floki ที่ขึ้นมาก็เพราะโปรเจกต์นี้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็ XEC ฮะใครยังถืออยู่บ้างนะ XEC ก็มีโปรเจกต์เรื่อยๆแต่ไม่หวือหวานะอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ของตัว Floki ฮะFloki AI นะก็ถือว่ามีโปรเจกต์เขาเรียก use case นะ อีกอันหนึ่งก็เป็นการถือครอง Bitcoin ฮะคุณมาร์ตี้ปาร์ตี้ก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยถือครอง Bitcoin แล้วก็มีการขายแต่จีนเนี่ยนะถือครองไม่เคยขายเลยอังกฤษถือครองไม่เคยขายเยอรมันมีการซื้อเพิ่มว่ากันไป ตัว XRP นะฮะกระดานแลกเปลี่ยนของเกาหลีก็คืออุบบินนะอัพบินอุบบินนะอุบบินอุบบินนะฮะอัพบินแล้วแต่จะเรียกนะตอนนี้มีปริมาณการซื้อขาย XRP ติดอันดับ 1 ใน 24 ชั่วโมงแสดงว่าคนเกาหลีนี่นะฮะเมื่อก่อนนี่ชอบลูน่าตอนนี้หันมาเอา XRP นะ แสดงว่าความเป็น XRP นี่มันก็คล้ายลูน่าเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยลูน่าในจะอันดับ1นะตอนนี้ XRP มันอันดับ1นะแล้วมันเป็นเหรียญที่มีโอกาสได้ ETF แล้วมีคำขอ ETF มากที่สุดด้วยนะก็เป็นความคาดหวังอยู่พอสมควรจริงๆเนี่ยคุณมาร์ตี้ปาร์ตี้ก็ลงข่าวตรงนี้ผมไปเช็คแล้วอย่างที่บอกแหละฮะว่ามันไม่ใช่ QE นะมันเป็นการกู้ยืมเงินในลักษณะที่เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยตามปกติเขาเรียกค่าใช้จ่ายปกติค่าใช้จ่ายประจำอ่ะ ค่าใช้จ่ายประจำก็คือเงินเดือนค่าจ้างค่าเช่านะค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่จ่ายในหน่วยงานของรัฐบาลต่างๆเนี่ยเป็นการกู้ใช้เพื่อ3เดือนเนี่ยก็ว่ากันไปนะฮะ ผมก็เช็คแล้วนะมันไม่ได้เป็นการกู้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะส่วนอีลอนเองนะโพสต์นะข้อความว่าจุดจบนะของเฟด คือจริงๆอย่างนี้ฮะมันมีสสสวเนี่ยเขาไปเสนอกฎหมายเพื่อยุบเฟดนะแล้วอีลอนก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนะ ก็เหมือนกำลังจะขู่เฟดไกลๆว่าเฮ้ยนะฮะประชุมรอบนี้หรือต้องลดดอกเบี้ยแล้วนะ ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว pattern นะฮะของตัว supply ในการปิ้นเงิน อันนี้ Dog Trader ก็ยังอยู่กับล่องกระลอยนะคือเราก็อยู่กับล่องกระลอยแล้วเราไม่ค่อยไปไหนหรอกนะลูน่า1 บาทก็1 บาทอยู่อย่างเงี้ยนะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นตัว Bitcoin ฮะก็ถือว่าเป็นกราฟปิดสำหรับวันนี้จริงๆ pattern ของ Bitcoin เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ 90,000 นะ 95,000 94,000 95,000 94,000 คือแนวตรงนี้มันค่อนข้างแข็งนะมันจะหลุดไปได้เนี่ยมันต้องมีข่าวมาตวัดสักนิดหนึ่งอ่ะข่าวที่จะตวัดได้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะไปตกวันที่เฟดประชุมพอดีนะฮะเพราะว่าไอ้โซนตรงนี้มันจะอยู่วันที่ 3 4 5นะฮะของการประชุมเฟดพอดีนะฮะแนวตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 104,000 ดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ